อุ้ยปลาปูอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  เออเท่เลย
อืม
เท่ละ ไม่ใช่หาง
อืม
อืม อ๋อเนี่ย สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีซี่เลยครับพี่น้องสู่คนกับพี่น้องในประเทศหรือต่างประเทศเองเนาะป๋าตุ้ยลุยครับ พาลุยอีกแล้วผมมือนี้ครับผมความใส่ไปแต่เศร้าเลยมือครับผมเป็ดเงี้ยปูหาวบอก <laughs> หาวเป็นหาวครับหาวแต่เศร้าเลยมือนี่ ไปไต่ปูมาเมื่อคืนนี่ครับ งามเลย ผมพามาใส่ในนี่ครับผมที่นี่ ในไหหน้าครับลองเมืองช่วงลมไม่ว่อยนะครับผมผมว่ามันจะขาดอยู่แล้วใส่เบ็ดช่วงนี้ ลองเลยนะครับเนาะไป ก็ต้องบอกลายใหญ่ห้างจวดย่างเดียว ใส่เลย นี่ครับหูฝายมัน บกคือกันแล้วนี่ไหลลงฝายน้ำ โอ้ยคือหกกันเนาะ ทำมาได้ว่าละมือกล้อง ดินดินดีอยู่ดิ บ่ได้ถึงงานละ เขาไม่ยาก มองมันก็ได้ช่วยใส่นะครับเรื่องมองนี่ มองเลย ถ้ามีฝักไงลงเหลืออยู่นี่ครับ ห้ามได้ลงในฝาย เบ็ดผมใส่เป็นเบ็ดเบอร์สิบเจ็ดนะครับเด้อ ใส่เบ็ดเบอร์สิบเจ็ดครับ โชกุน ครับหมากเบ็ด
เบอร์สิบเจ็ดอันฉลามดำ
เออสลามดำมาพีษโอ้ย
เป็นเบอร์สิบสี่จ้ะไม่ใช่
อืม นี่ขั้นทหารลายไปจริงๆแล้ว <laughs> ลืม ผมเคยใส่สลามแดงแล้วครับผมผมว่ามันหลุดหลุดง่าย โอ้โหนะแต่ว่าผมว่ามันหลุดง่าย ทางไหนหนาโพด อ่าหลังแหลก หมาเด้อ ปักหัวใหญ่เด้อตัวใหญ่เด้อ
เขาถอกแล้วเนาะ
อืม ตัวใหญ่ๆมากิน อืม เอาเบิ้ง ครับเรียบร้อยครับผมหลังแรกเข้า บอกเพิ่นนั่นละเพิ่นหายอยู่ดอกปลาข้อใหญ่เพิ่นว่าเจ้าที่เจ้าทาง พกขึ้นเพิ่งมั้ง พกนี่
ไปได้ปะ
เดี๋ยวมึงทางก่อน โอ้ย
ก็ไปได้อยู่แต่ละ
เอาได้หรอ ห้ามท่านลงไปฝายหมดนะป่าคิดว่า ห้ามมันข้างนี่หน้าอยู่นี่ มึงบอกยังไงอยู่บ่นะมึง
อืมเขาเริ่มสอดเหรอ
<laughs> จากสีเขียวย้อนก็เป็นสีเหลืองหรือเปล่า ทุ่งรวงทองแล้วจังหน่อยนี่ครับผม ดีไหมล่ะ สองหลังครับผม โอ้ขึ้นเครื่องได้บาทนี่ มือกล่องมาได้วะ
อืม
<laughs> ตั้งใจเบ็ดครับผม เออเออ อ้าว บ่ได้จักสิว่าจังได๋ล่ะ บูดงบูปลาปั่นนี่ ลงทุนขนาดครับ
ข้างซ้ายเป็นฝายด้วยจ้ะข้างขวาเป็นนาข้าว
อืม มันจุ่มหลังเลย
คือได้วางแบบนี้
มือกล่องบ่ต้องลงมาหรอกมันเลิก ห้ามันสดมันหลีนะมันนี่ว่าป่า
น้ำคือสีขุ่นงาม
ไปขึ้นตัวลงก็มีไอ้ขา นี่ละมันเดี๋ยวเขาใหญ่ครับผม
มีหมานเลยติ
อืม กลุ่มลูกการบูป่าผู้ผู้ดง เป็นจะคืออยู่นะก็
คือเนาะ
ก็สิลุย
ตัวนี้เขาบ่เคยมาใส่
บัว มาบ่ได้เด้ห้ามดินตามตาม
ตัวก็งามงาม
นี่สูงงามจริง พอดีเลย โอ้ย <laughs> เห็นไพ่ สิ่งทุกอย่าง เปิดแสดงมาตรงยากลำบากนี่แหละครับผม ธรรมดาละ อ้าวใส่ลังนี่ก็พอละไปใส่หมองเงินบานไม้นี่หลายลังมา คือ พอดีเลย
งามคักเนาะ
อืมโอ้
อืม
โห เดี๋ยวพอใหญ่เด้อยังวะ คือแล้วก็ให้มันอยู่อย่ามันหลุด คือแล้ว
บนเพิ่นสิมาเกี่ยวข้าวบ่ก่อน
ใส่หลอกคนตัว
อืม
ใส่หลอก
พอแล้วมันบ่ไหม
อืม มองนี่คือว่าสนยางไปวิ่งก่อน <laughs> หน้าให้เงี้ยเลยครับให้นี่ นะครับผมที่นี่โง่มาหน้าเจ้าของครับที่นี่ มองเก้าหน้าเจ้าของอีกแล้ว
หมามันได้แต่เก่า
อืม
หน้าให้นี่
นั่นแหละ เหมือนหรือว่าจักละ
อืม
ใส่แต่พัดเข่าเขียวยังวายอยู่ เข่าจนเข่าที่ถอด
บอกเลย
<laughs> อืม
อ่ะบ่อนอยู่
ต้องไหลลงมาละป่า
เขางามคักเนาะปีนี้
อืม
อย่าถ่วมเด้อ
นั่น มาแต่มุ้ยพายุบ่น้ำบ่หนามีปัญหานะคันบ่
บ่มีนะ
มุ้ยพายุมาเหยียบมันบกเลยตอนนี้ นี่ถ่วมไม่ถือเว้ย ปลาบวน เรียบร้อยครับผมไปเจ้ามาลุ้นมายามกันเนาะ คุณนี่ครับผมเหลืองานมากคุณนี่ครับเจ้าว่ามายามครับไม่ได้มายามง่ายดิ
แรงเนาะ
แม่นครับผมแรกหมดแล้วครับจังมาลุ้นมายามกันครับผม หมานบ่ใส่มันน้ำไม่น่านี่ ถ้าเก้าเขือหมานนี่เด้พอได้กินอยู่เลยครับ ตัวสองตัวก็ว่าคุ้มนะครับผมใส่เบ็ดน้ำไม่น่าเนี่ยใส่เบ็ดเงี้ยปูนี่ครับ มันตัวใหญ่ครับผม ครับผมทำมายามเบ็ดครับผมเบ็ดเงี้ยปูเขาใส่ไว้แต่เพิ่งเวียนครับผม มันปวดข้างกระต่ายมันเลยปุ๊ไปลุยเลยครับผม
ไฟมีปัญหาเลย บ่ค่อยแจ้ง
นี่จริงๆลัง ใส่หน่อยนะสมองหกผมอยู่ โอ้ ตายสือ
โอ้ไฟหึ
อู้ ปลาบ้อน
เราบ่อนบ่
อืม ปลาบ้อนข้าขนาดได้ครับผม
ไฟบ่เห็นหุ่งเลยนี่
เพราะแต่ไหนจ้าตัวอยู่ครับผม สยามมากนี่
อืม
อุ้ยหลังนี่เป็นกุ้งๆนะครับเด้อนี่
บ่อนตัวบ่อนบ่เห็นบ่
มองชัดเด้อ โอ้ย
อืม
กุ้งเถอะใส่ไปในบ่วงนะครับผม
โอ้สั่งไฟเด้อ
อยู่เนาะคือสายบุตึง
ถึงบ่
อืม
โอ้
หมอ อยู่วะ
ขาวขาวโอ้
อุ้ย
ย
ของแท้ครับผม
ฟ้า
ปอด
อืม
ตาย นี่ครับผม อืม ปอดยาวขาลาดเลยครับผมตาย อุ้ย อาทิทูหนักตึงเลยทีนี้ อุ้ย อืม
ที่ได้เจอปูติ
ที่เด็ดเงี้ยปูครับผมเอาอยู่ครับผม นี่
อืม
ครับ โอ้ย ตายก็ว่าเป็นยังเอาครับผมนี่เนี่ย
แต้มแรก
อืมดีก็มันหลุด
โอ้โห
พูดนะคุ้มเลยครับผมเต็ม ปลาบอนนี่ดีครับผม เห็นไหมครับ โอ้ยจะถือไปตอนนี้แล้ว ฉลามดำง่างเกือบง่างครับผม เกือบล่าเลย ครับ โอ้ย อายุมันยังอยู่อยู่ตัวใหญ่ เอ้า ท่านใส่สลามแดงมันก็หลุดง่ายครับผม สลามดำอีกละอ่า ง่ายหมองง่ายครับ ใส่ไปน้ำบวกอีกละ
มันไม่หรอบ่
ยังอยู่ครับผม โอ้ยังแตงง่วงง่วง
บ่ค่อยได้ถ่ายเด้อแบตบ่ดี
ครับผม <laughs> แบตมืดแบตมีปัญหาครับผม
ไฟมีปัญหา
อืมใช่หมอแบตมีปัญหาครับ สาดบ่เข่าครับผม
ยามสิมาใส่จั่งรู้ว่ามันบ่เข้าเนาะ
อืม โอ้ที่เราคิดมาอยู่ เอ้า อุ้ยหลังนี่บีละอ้าวเลยครับผมปุ่นจมเป็นจม
อื้อหือ
มันกระดาษมันกระดาษเห็นบ่ อยู่บ่เนาะนี่เนาะ นี่
ตะเวนเนาะ
พี่เห็นบ่
อื้อหือ
นี่เอ็ดเอ็ดเลยนี่ครับ นี่ฮะ ฮะ เนี่ย เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเบ็ดหัก
หักแล้วเรียบร้อย
อุ้ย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  เออเท่เลย
อื้อหือ
เนี่ย อุ้ยไปหาง
อื้อหือ
อืมครับผม
อื้อหือ
โดนจนได้ อืม โอ้ โอ้ เย็นเย็น โอ้ โอ้ย
หลุดบ่
อืม
อื้อหือ
อย่านะ โอ้ย เจอขึ้นอันตรายอันตราย ครับ
ตั้งไฟเด้อ
มาไม่กล้อง แต่ว่า อืม
อื้อหือ
นี่ครับถุงงามเลยครับผม โอ้ย เฮ้ย
เรียบร้อย
รู้แล้วบ่
คิดว่า
โอ้นะ อืม ใส่ถุงก็ยังปลด อืม อุ้ยตัวนี้ก็ใหญ่ นี่ตัวบักใหญ่ครับผมนะ
อื้อหือ
เห็นไหมครับ
นี่ปู
งามเลย นี่ครับถึงเงียปู ใครอยู่ยังอยู่หายอยู่หลายชั่วโมง อืม หลุดหัวสัน เรียนจนเมื่อย อืมครับโอ้ยขุ่มแห้งครับผม อังตึงเลย อุ้ย คัก
โอ้เตรียมก็ขุมแล้ว
<laughs> ขุ่มแล้ว อืม
ยามค่ะกับพี่น้องเอ้ย
งามแล้วบาน เมื่อยามในนี้มันถือเนาะ มวนได้ครับผม หาอยากหากินสิแล้วครับผม ถ้ามันถือเข้าก็ดีใจ เมื่อถือมันก็มีไอฟี่ครับผมผมกำลังใจด้วยครับ คนหากินเนาะ สภาพพิษมึงเออบ่บ่ง่างเว้ยตัวนี้บ่ล่าเว้ย ใส่ไป
ก็หังกับงามอ่ะ
อืม ใส่หมองเก้าเดี๋ยวนี่ ใส่หมองเก้าอย่างเนาะ ของน้ำไหลอยู่นะ
อืม
ไหลรีบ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 เลย
โอ้ยไฟมือกล่องมันเดี๋ยวละ
อืม
มาเห็นยัง
อืม ไอ้รู้ยังอยู่อยู่ ไม่เบิ้ง เรียบร้อยครับผม
ก็ได้ใส่หลายด้วยค่ะไฟพอดี
<laughs> ไม่มีปัญหา
อืม
ไป
โอ้ หนักจ้ะ
นักเลยแล้ว มันจะบอกยังไงนะ ไป หลังสุดท้ายแล้วครับผม โอ้ใช่บ่ร้อนครับผมยังคือเขาอยู่ปูดินเรียกเรียกเรียกครับเห็นไหม เรียบร้อยครับผมอย่าเป็นขึ้นนี่ครับผม คุ้มครับสองแต้มปักใจเลยนี่ ตายตัวหนึ่งบ่ตายตัวหนึ่งครับผม นี่นะตัวนี้หัวขลืออยู่นะ อุ้ย ใหญ่เลยครับใหญ่แห้งปลาตัวนี้ ตัวนี้ก็ใหญ่คือกันนี่ล่องลงมานี่ครับ ไปไปอยู่ไปนอนมาที่นี่มื้อเช้าครับผมยังหลุนยังมายามกันไหมครับผม สวัสดียามเช้าครับ
สวัสดียามเช้าจ้า
เข้ายามเบ็ดครับผมเป็ดเงี้ยปู เมื่อคืนได้ไปสองแต้มครับผมแต่ว่ามันตายครับ
ตายหนึ่ง
ตายตัวหนึ่งบ่ตายตัวหนึ่งครับผมถือว่าหมานนะครับผมไป ลุ้นครับผม ผูกไปทางนี้ก่อน หัวมันก่อน เตึกของไส้เบ็ดก็ได้ คุณนะ คือเก่าอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อยู่ไม่ก็ได้ดอก มีป่าวะ ลงในฝายมันหรือบ่ หมอนี่ลงในฝายมันหรือบ่ยังไง
หลังแรกก็อย่าฝ่าจมเลย
อืมโอ้ยจักเดียว พูดถึงนี่ว่าสนอก
อ้าเขาอ่ะ งามแต่ป๋า ท่วมคอเลย
<laughs> ต้นหมันจากตัวอยู่ครับผมหลายหลังมา โอ้ย
บานแต่สิบสามเมษายน
งามครับ เขางามอีหลี คือที่บ่ถ่วมหรอคือเนาะ
อย่ามาถ่วมเด้อติ
ใกล้สิออกพรรษาแล้ว เขาก็ถอกแล้วคันถ่วมตัวนี้ก็ตายแล้ว ตายทั้งคนตายทั้งเขาแล้วเนาะมีเขากินได้
สุดยอด
ไป
อืมเขา
ปลาไปสิเบิด อืม มันต้องไฟมันหรือมันจังได บ่อนก็บ่บ่อนบาน มิดสีลี หมดหรือว่าจัก
คือแดดแต่เช้าเลย
อืม แดดงาม ลมไว้ว้อย
ตอนใส่นั่นว่าว่าขอปูหรือขอปลา
ขอปลาเนาะ บ่ได้เอาปูเด้
<laughs> ได้แต่ปู
แต่แต่ปูเต็มถุงก็เอาสิ นาย บ่ได้ขอผิดนะ ขอปลาดิ สี่หัวเนาะ
อืม
ใส่ปูก็ได้ปูที่โต
อืม เอาไหม
สุดยอดของเขา งามคักเขา
ผมหัวเลย
อืม
ยืนมันกันนะปะ
อืม
อืม
บ่ นี่ละเขาลงให้หน้า
<laughs>
<laughs> ปุ่นเขา เฮ้ย งามคัก
อันนี้ต้องกันแท้จิ โปวดความงาม อืม
ยอด อืม
อืม ตาบอด
บ่อน บ่อนอยู่เพิ่นบ่กินเบ็ด
ข้างหนึ่งถอกข้างหนึ่งบ่ถอก ถอกถอกแล้ว
โอ้ยมันเป็นเด็กโตเลย
มันหมานบ่
เป็นหมานจักโตอยู่ครับผม เป็นไงได้ดอกเนาะนี่เนาะ
โอ้
ไปใช้มือปาก
หมานอยู่บ่ปะ
ยังเป็นหมานอยู่ครับผม โอ้อากาศดีเนี่ยตอนเช้านี่ลมไม่ห่วยครับผม คือยามเกี่ยวเขานี่แหละ
ไก่ละ
อืม อุ้ยขั้นนี้โกงนงนะครับตัวนี้
อื้อหือ
โกงนะครับเด้ออุ้ยอุ้ยติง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  ติงอยู่ อุ้ยปลาโอ้โหโอ้โห โดนแล้วโดนแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห คนเกิดเหมือนทุกคน เอารุดซ้ำ
เอา
พอท่านมาหอดไก่ซ้ำโอ้ย รุดแล้ว เห็นว่าตัวของหันเนี่ย
อืม
โอ้ย
โอ้ย
อ๋อดินอยู่ขั้นกุ้งหมด เสียดายดิ โอ้ย บ่เป็นหยังครับ อืม โอ้ยเนาะ ก็สิหาได้แต่ละตัวเจ้าก็มาดูของข่อยเนาะ อีกนิดเดียวก็หอดโตละ บ่เป็นหยังครับเก็บไว้จะทำพันธุ์ครับผม ไปชูตัวแล้วก็หมดทนละปลา แต่วันนี้ใจก็เสียดายแล้วล่ะ มาขึ้นถืออยู่นี่ครับผมตัวหนึ่ง สองร้อย
ร่องรอยการต่อสู้
แม่มูลวัดละเขา หญ้า หญ้าบัว ต้องนำไหลครับผม เหลือสองหลังสุดท้ายแล้วครับผม โอ้ยเสียดายป่าเด้ครับ ยังมาดูดเหมือนกันอยู่
จมแล้วจมอีกดิ
เออ ก็จะไม่กินได้ ก็จะได้แต่ละตัว หลังสุดท้ายแล้วครับ ท้ายท้ายสุดบ่มีหยังครับผม ไม่มีอะไรในกอไผ่
โอ้ลมเย็นดีเว้ย
เนี่ย หน้าหนาวเลยยังไงอยู่ เดือนสิบเอ็ดหัวลมตองเดือนสิบสองหัวลมยาวแล้วเพิ่นว่าครับผม
บ่ทันพอไปใส่หนูบ่
ยังอยู่ครับผม หนูพวมสิจ่อพ่นครับตอนนี้ <laughs> นี่ครับ ผลงานเฮาบ่ได้จักตัวครับผม <laughs> แต่แต่ปูคือเก่าครับผม แต่ว่าก็ยังดีนะครับใส่เบ็ดรอบนี่ได้มาสองแต้มครับผม แต่ไม่ใหญ่เลยละ ไก่ทั้งปลา ตัวหนึ่งมันตายผมเอี่ยไว้เมื่อคืนนะครับผม กลับไปนี่แล้วพอสิหนึ่งกินตำแจ่วพริกดิบ ตัวใหญ่ๆครับผมใส่ดอกแคบบ้านเนาะครับเนาะ แซ่บ <laughs> ตัวเป็นข้าวกับแกงที่น้องไปสมครับผมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจครับผมแต่ขอมารับชมคลิปจนจบขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
คลิปหน้าพบกันไหมครับ
พบกันใหม่จ้า
ไปกับผมเอฟซีทุกคนครับผมไปกินหนึ่งปลานะผมครับหนึ่งปลาข้อใหญ่ตัวเมื่อคืนนี้ละ ไป